โควิดพ่นพิษ จั๊กจั่น เค ประกาศเลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนด ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วล่ะค่ะสำหรับงานวิวาห์ของนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ และเจ้าบ่าวหนุ่มเควัฒนา โดยเดิมทีจะมีงานขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ แต่เพราะปัญหาโควิด สิบเก้า รอบสาม ระบาดอย่างหนักและต่อเนื่อง และยังไม่มีท่าทีว่าจะเบาลงเลยทำให้ล่าสุดสาวจั๊กจั่นและว่าที่เจ้าบ่าวเค ก็ได้ตัดสินใจเลื่อนงานแต่งแล้ว แต่ยังไม่มีกำหนดและเพื่อความปลอดภัยของทุกคน โดยจั๊กจั่นแจ้งมาว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครอบครัว สุวรรณศุข และครอบครัวเจริญศักดิ์วัฒนา ใคร่ขอเรียนเลื่อนกำหนดพิธีมงคลสมรส และฉลองมงคลสมรสระหว่างคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณศุข กับคุณเควัฒนา เจริญศักดิ์วัฒนา ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมสยาม เคมบินสกี้ ทั้งนี้จะใคร่ขอเรียนแจ้งวันเวลาและกำหนดตามฤกษ์ใหม่ให้ทราบอีกครั้ง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายกราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเป็นอย่างสูง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ